หลังคลอด กว่าร่างกายจะกลับมาปกติ ไม่ต้องรอช้า มาฟื้นฟูร่างกายให้ไว ด้วยเครื่องดื่มกลุ่มนี้กันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ก็ให้ลูกสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย แม่ท้องคลอดไว แข็งแรงแข็งแรงนะคะ หลังคลอดลูกเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่ต้องให้เวลาร่างกายฟื้นฟู ซึ่งนอกจากการพักผ่อนที่เพียงพอ ยังมีสิ่งที่ต้องเสริมให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงได้ไวมากขึ้นค่ะ มาดูเครื่องดื่มที่ช่วยบำรุงหลังคลอดกันค่ะ 1. น้ำชมพู่ น้ำชมพู่ที่นอกจากให้ความสดชื่นด้วยรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวแล้ว ในชมพู่มีสายใยอาหารสูงและวิตามินซี ช่วยซ่อมแซมและสมานแผลคลอดได้เป็นอย่างดีค่ะ และเพิ่มภูมิต้านทานให้คุณแม่อีกด้วย เสริมความเต่งตึงให้ผิวพรรณ ทั้งฟื้นตัวไวและผิวสวยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 2. น้ำทับทิม น้ำทับทิมให้คั้นเฉพาะน้ำดื่มค่ะ เพราะในน้ำทับทิมช่วยลดอาการอักเสบของแผลคลอด แก้อาการอ่อนเพลีย และช่วยต้านแบคทีเรียค่ะ ทำให้แม่ท้องมีภูมิคุ้มกันหลังคลอดมากขึ้น และสำหรับแม่ท้องหลังคลอดที่มีปัญหาเรื่องลำไส้ น้ำทับทิมจะช่วยลดอาการท้องอืดได้ค่ะ 3. น้ำมะละกอ ในน้ำมะละกอมีวิตามินซีและวิตามินเอสูงมากค่ะ ซึ่งจะช่วยให้แผลคลอดฟื้นตัวได้ไว ระบบขับถ่ายดีขึ้น และผิวพรรณสดใสค่ะ เหมาะสำหรับแม่ท้องหลังคลอดมาก เพราะน้ำมะละกอยังช่วยขับน้ำนม ให้คุณแม่มีนมที่เพียงพอสำหรับลูกด้วยค่ะ 4. น้ำสตรอเบอรี่ เชื่อว่าเป็นน้ำผลไม้ที่ใครหลายคนชื่นชอบเลยค่ะ สตรอเบอรี่ที่มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน ให้มีผิวที่ยืดหยุ่น ส่งผลให้แผลหลังคลอดสมานได้ไวมากขึ้นค่ะ และยังช่วยบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้น เหมาะกับคุณแม่หลังคลอดที่พบปัญหาผิวแห้งแตกค่ะ และข้อสุดท้าย 5. น้ำส้ม ผลไม้ประจำบ้านที่ต้องมีเลยค่ะ น้ำส้มมีวิตามินซีสูงและเส้นใยจำนวนมาก ช่วยสร้างเซลล์ใหม่ในร่างกาย ทำให้สมานแผลคลอดได้ไวมากขึ้นค่ะ ซึ่งยังช่วยเสริมการใช้ธาตุเหล็กในร่างกายมากขึ้น เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคโลหิตจางหลังจากคลอดค่ะ หลังคลอดคุณแม่อย่าลืมบำรุงร่างกายโดยเครื่องดื่มกลุ่มนี้นะคะ ที่นอกจากช่วยสมานแผลคลอดให้ไวแล้ว ยังเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้คุณแม่อีกด้วย เพื่อสุขภาพที่ดีในการดูแลลูกน้อยนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายคุณแม่ให้ดี เพื่อสุขภาพร่างกายของลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย